วันนี้จะแนะนำวิธีใส่หน้าปก ไฮไลท์ story นะคะ เราสามารถทำใน ไอ จี ได้เลยง่ายๆเนาะ เดี๋ยวปุ้ยนะคะจะมายกตัวอย่างให้สมมุติว่ามันจะมีร้านเช่นร้าน อ่า ร้านส่วนใหญ่จะเป็นร้านน้องวัยรุ่นแบบนี้เนาะสมมุตินะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะ เนี่ยบริเวณเนี้ยที่เป็นอ่ารีวิวเจลลี่มาร์คส่งจริงจ้า หน้าพัง เออใจฟู ไอ จี ใจฟู TikTok อะไรอย่างเงี้ย รีวิว Accent บัตรตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยคลังสินค้าอะไรอย่างเงี้ย อย.ครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เนี่ย เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำปกง่ายๆนะคะ แบบเป็นสีพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยการที่เรานะคะโหลดแอป โหลดแอปนี้มานะคะ อืม Pinterest เนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าหน้าปกไฮไลท์ ไอ จี มันจะขึ้นเลยเห็นไหมคะ หน้าปกไฮไลท์ ไอ จี คุมโทนอย่างเงี้ย เออ ก็มีเลยอย่างเงี้ย สมมุติเนาะ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบเป็นรูปแบบเล็กๆแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือว่าแบบเป็นรูปง่ายๆ อ่า แบบประมาณนี้นะคะ เป็นแบบสีเรียบๆ ไม่เกิน ไม่เกินสองสี สามสีอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคุมโทนสไตล์แบบวินเทจนิดนึงนะคะ แบบมินิมอลนิดนึง เรียบๆนะคะ หรือถ้าใครจะแบบ เอออยากได้แบบลายแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย เราก็อาจจะตัดเป็นบางส่วนแล้วก็ไปวางในพื้นพื้นหลังก็ได้นะคะ อืม เป็นรูปขนม เป็นรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นไอคอนน่ะเนาะ หรือเราจะทำแบบไอคอนแบบประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอารูปเหล่านี้ไปแปะได้นะ อืม หรืออ่าเราจะเอาอ่าปกไฮไลท์ ไอ จี ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เห็นไหมคะ มันก็จะมีภาพแบบเออคิ้วๆแบบเป็นภาพเดี่ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะสาธิตสักหนึ่งภาพแล้วกัน เป็นภาพ อ่า เป็นภาพแบบอ่ะ เป็นภาพตัวนี้แล้วกันเนาะ น่ารักดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเซฟได้นะคะ อ่า หรือว่าเราอาจจะแคปหน้าจอก็ได้นะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ ไอ จี ของเรานะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะสาธิตให้ดูปกติของปุ้ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอก เพราะว่าปุ้ยก็เรียนรู้อะไรมาก็อยาก